เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับเกมของ Battlefield ห้า สำหรับสงครามในวันนี้ เราจะมารีวิวปืนของสาย recon กันนะครับ นี่เลยกระบอกนี้ภูมิใจนำเสนอ M สาม Infrared ครับผม เทพในที่มืดนะครับ ยามราตรีจุดมืดมิดซอกหมองมนเนี่ย เราส่องไปสว่างจ้างเหมือนตอนกลางวันเลยนะครับ จริงๆกระบอกนี้เทพในที่มืดนะครับ โอเคก็อย่ารอช้าดีกว่า เราจะมาแต่งปืนก่อนเข้าสู่สงครามนะครับ นี่เลยก็เจ้าปืนนี้เนี่ย scope ใหญ่แถมติดอินฟราเรดเสริมมานะครับ มันเล็งช้าต้องอัพเล็งไวไปครับ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ต่อมาอัพ Accuracy ความแม่นยำขึ้นมาหน่อย ปรับเข้าให้ แล้วก็ต่อไปครับนี่เลยหัวใจสำคัญของการหลอยนะครับ เรายิงไปเล็งไปเคลื่อนที่ไปเนี่ยมันจะไวขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เคลื่อนที่ต่อเนื่องยิงต่อเนื่องดีครับ แล้วก็สุดท้ายครับโหลดกระสุนไวขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่เลยครับ นี่คือการแต่งทั้งหมดของปืนนี้ เมื่อเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลงสู่สมรภูมิกันดีกว่าครับ จัดไปดูซิว่า gameplay ในวันนี้จะเป็นยังไงบ้าง ลุย เอาล่ะคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกมเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือด่าน Devastation ด่านนี้มีความมืดมนนิดๆนะครับ เราก็เลยจัดกันซะหน่อย โอเค ก่อนจะไปรบกันครับ ดูทรงปืนซะก่อนว่าปืนเป็นยังไงบ้าง นี่เลย เราจะเห็นว่าเจ้า scope กับอินฟราเรด <laughs> มันลกหูลกตาไปหน่อยนะครับ ปิดบังการมองเห็น แต่เราก็ช่างมันเถอะครับผม มะ ยังไงเนี่ย ยังไง พื้นที่ดูจากแผนที่แล้วฝ่ายเราเข้าจุด C กันอยู่นะครับ ได้เลยเพี้ยน เราจะไปช่วยนะเพี้ยน จะรอดไหมเนี่ย ดูทรงแล้วน่าจะโหดอยู่ในด่านนี้ เอาจริงผมต้องรักษาระยะห่างพอควรนะครับ เราจะเอาปืนนี้ไปสู้ระยะประชิดนี่ไม่ได้เลยครับ เอาจริงมีไฟมาว่ะ เคลียร์ไหมเนี่ย ถ้าเป็นไม่ได้นอนยิงได้หรือว่าหาที่ตั้งเจ้าขาตั้งได้ก็ควรจะทำนะครับ จะได้นิ่งๆ แล้วก็เน้นยิงหัวเอาเพื่อจบศัตรูให้ไวๆนะครับ ยิงตัวมันเสียเวลา โอ้โห ผมว่าคุณผู้ชมครับ เฮ้ย เงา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  ต้องมีอ่ะ ผมเห็นเงา นี่คือมุมที่เราได้ทำการส่อง <laughs> ไม่มีใครเลย นี่ครับ เรียบร้อยหนึ่งตัว ข้างหน้า อุ้ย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  ไม่โอเค เดี๋ยวมาสปอตก่อนแล้วกันพรึบ ไอ้รูนี้แหละ นั่นไง สองแล้ว assist เยี่ยม ข้างหน้า ข้างบน ข้างบน หายไปแล้ว สปอตในแผนที่มีทางซ้ายนะครับทางซ้าย โอ้โห ผมว่าถ้าเราประมาทเนี่ยเราอาจจะแตกตายกลายเป็นศพได้แน่นอนนะครับดังนั้นเราไม่ควรประมาท เราควรจะตั้งสติให้มั่นจับเมาส์ให้นิ่งโอ้มีคนเป็นศพซะแล้ว นายเป็นอะไรวะโอ้เจอแล้ว โอ้คือต้องเลี่ยงระยะประชิดนะครับไม่ควรไปสู้จริง จริงเจอลูกซองนี่ก็จบเลยเนี่ยอ๋อมีหมออยู่ใกล้หมอน่าจะสามารถดึงได้นะ เออขอบคุณมากครับหมอ อ่า นึกว่าหมอจะไม่ดึงซะแล้ว <laughs> วิ่งไปเจอลูกซองจ้าเอ๋ก็แจ็คพอตเลยครับอย่างนี้ สคอตยังไงเนี่ย request A เหรอ เดี๋ยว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 ค่อยไป ใจเย็นแป๊บหนึ่งหามุมก่อนดีกว่า ไปมุมที่คนเขาไม่ค่อยไปกันนะครับจุดนี้การเคลื่อนไหวนี่แทบไม่เห็นมีเพื่อนยิงแล้วเหรอเพื่อน แสดงว่านายเจออะไรแน่นอนเลยว่ะนั่นไง เรียบร้อยครับแตก สแปมกระสุนเลยครับปืนนี้มันยิงแบบว่าเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลอะไรไม่ได้นะครับ มันต้องยิงรัวๆเอาเน้นจังหวะการคลิกเมาส์ สแปมเข้าไปให้มันคิดว่าเราเนี่ยใช้ปืนกลยิง แต่จริงไม่ใช่นะครับ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยโอ้โหผมว่าผมไม่น่ามาเลยล่ะ หนึ่งตัว มาอีกหนึ่งแล้ว ข้างหน้าครับ เรียบร้อย ค่อยๆเคาะไป นั่นครับอุ๊ยติดว่ะ นี่ เรียบร้อยสปอตแดงขึ้นหัวก็แตกเลยครับ หายไปแล้ว โอ้โหคุณผู้ชมฮะนั่นนั่นนั่น บรรจงยิงเลยนะเนี่ยมุมนี้ได้อยู่นะ คือถ้าใครตาไม่ดีเล่นปืนนี้ยากหน่อยนะครับนี่คือเราวางขาตั้งอยู่ยังไงก็นิ่ง นิ่งแน่นอน อีไฟได้จะดีมาก มาเลยมาเลยมาเลยข้าศึกไม่แวบแวบแวบนั่นนั่นนั่น เรียบร้อยครับ แทบไม่พลาด เฮ้ยโหเบ้าเหลือเจ็ดนัดอะ มันน่าจะเปลี่ยนมุมแล้วมั้ง ผมผมไม่กล้าสู้กับ sniper ว่ะ มันสองทีเร็วคือดับได้เลยนะ แล้วศูนย์น้อยเลือดก็หมดเอาของก่อนแล้วกันค่อยไปสู้ต่อนะครับ เกมเราดูทรงแล้วนะเราเป็นฝ่ายได้เปรียบนะ เราเป็นฝ่ายได้เปรียบนะครับ คือถ้าข้าศึกเสียซีก็จบอะเอาง่ายๆจบเลยชีวิต เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แบบนี้มันก็ต้องพูดว่า double kill ข้างหน้าข้างหน้ามีคนข้างหน้ามีคน เฮ้ยมันเกิดตรงนี้เลย ตายนะ เคลียร์เยี่ยม หลังเข้า แตกแล้ว ฝาเคลียร์ปะเนี่ย เอาดีๆ โอ้ย เอ็ม สอง เข้าหัวผมเลยว่ะ Smoke มาต้องมีหมอมาดิใช่ไหมโอ้ขอบคุณมากครับหมอ แย่งกันดึงเลย <laughs> แย่งกันดึงเลยเหรอ นี่แหละครับคือความสามัคคีของทีม มันผ่านไหมเนี่ยตรงนี้ เราเจอ Tiger ว่ะ โอ้ยโอ้โห ไอ้นี่อีกแล้ว ผมจะไปแอบดูทางอื่นสักหน่อยมีคนมาครับอู้ขอบคุณมากเลย squad นิ้วผมต้องมาตายเปล่าตรงนี้ซะแล้ว ขอบคุณที่เสียเวลาวิ่งมานะฮะ ซุ่มไว้ดีกว่า นี่คือเหมือนเราดักเขาอยู่หรือเปล่าเนี่ย squad request B เหรอได้เลยจัดไปครับ squad ตามนั้น ซ้ายซ้ายเคลียร์ไหมเนี่ย ซ้ายเคลียร์ เข้า B ทาง B ดีกว่า เข้าไปเลยพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มอังกฤษ มีเพื่อนเจ็บนะครับ เพื่อนติ๊กอยู่ว่าอยู่ตรงนั้นเหรอ โอเคได้เพื่อนเดี๋ยวฉันจะไปช่วยนายแล้ว เสียงฝีเท้าบนหัวผมอะ ไม่เห็นใครนะเพื่อนยังไงผมนอนดีกว่า ตั้งป้อมไว้เลย นั่นไงฮะนั่นนั่นนั่นเมื่อกี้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 โอ้โหไม่เพิ่งจะเห็นเว้ย เมื่อกี้มันกำลังเลี้ยวเลยอะ มุมขวานี่มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เลยครับเพราะว่ากล้องมันบัง โอเคแต่เราก็ได้จุดนี้แล้วแหละคุณผู้ชมฮะ เยี่ยม ได้แล้วเคลียร์แล้วข้าศึกมีการแย่งเยอะอยู่นิดนึงครับแต่ก็เรามาเยอะกว่า เยอะกว่าต้องได้เปรียบสิวะ เสียงฝีเท้าทางขวามือนะเอาจริงป่ะ ทางขวามือ ผมใช้ปืนกล <laughs> ปืนกลปืนพกปืนพก ไม่เห็นแล้วอ่ะ โอเคป่ะ เนี่ยมันยังมีคนอยู่นะครับ นั่นไงเอาไม่ใช่ เหมือนเพื่อนเรายิงขึ้นไปนะครับอ๋อเคลียร์แล้วเรียบร้อย ผ่านผ่าน ไปต่อจุดอื่นดีกว่าเราเสียซีแล้วล่ะ ไปช่วยเขาดีกว่า กำลังมีการปะทะกันแบบดาดดื่นมากๆยังไงยังไงนั่นนั่นนั่นโอ้ยผมถูก spot นี่มา ไม่ได้การอะไรครับข้างหน้ามีคนมา หายไปแล้ว มันมืดอึบมาก อ้อมดีกว่า เคลียร์ไม่ผ่านไหม อุ้ยโอ้โหโอ้โหเจอแล้วมันอยู่บนโบกี้รถไฟ เรียบร้อย แตกเลย ไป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  ผมว่าเฮ้ยไม่เคลียร์ไม่เคลียร์ ตาย ผ่านทางผ่านทางเข้า A ดีกว่า Squad request A มีคน มันรอดว่ะ <laughs> มันรอดไปได้ spot เจอ เรียบร้อยครับ ข้างหน้าข้างหน้า หัวไปดี เข้า A เลย squad เฮ้ยคน อุ้ยอุ้ยโอ้โหหลบไม่ทันเจอ <laughs> เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า สอย <laughs> ขอบคุณมากครับหมอ ผมเกือบตายแล้ว ตรึงพื้นที่เอาไว้ข้างหน้ามีปืนกลยิงมานี่ มันเคาะไม่เข้าอ่ะ เคาะไม่เข้าเลยมีการ spot ครับแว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 บนั่นนั่น โดนนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนต่อแล้วผมว่าจุดนี้เราอยู่ยากแล้วแหละเอาจริงปะ เราควรจะขยับขยายนะเพื่อน เคลื่อนย้ายได้ก็ดี คนเราน้อยมากโอ้โหแตกว่ะ ไอ้นี่ยิงผมสามครั้ง <laughs> ขอบคุณมากครับหมอเราต้องออกจากสถานที่แห่งนี้แล้วแหละเอาจริง อยู่ไม่ได้ทัพเรามีน้อยเกินไป สู้กับข้าศึกไม่ไหวหรอกต้องการคนเพิ่ม เฮ้ย อ่าตรงศพสคอเราเลยสคอเราไปเกิดแล้วว่ะช่วยไม่ทันมีคนชุบครับ สองตัว ซ้ายเป็นไง ซ้าย เสียงเหมือนย่านเกาะมานะไทเกอร์ <laughs> เหลืองมาเลยพี่แก เราพยายามจะเอาเอเฮ้ยมีคนขึ้นไปครับ ขึ้นเหรือเข้าวะไทเกอร์ มันยังไม่ตายเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโดนตอดก่อน ไม่นะ จะเอาซ้ายโอ้โห เจอบอกว่าซ้ายปุ๊บผมตายปั๊บเลย <laughs> ร่วงเลยฮะอันนี้ฝ่ายเราพยายามจะเข้าจุด A กันแล้วนะครับซึ่งจุดอื่นข้าศึกไม่สามารถเจาะเราผ่านเลย อ่าเดี๋ยวดูสกอร์ก่อนแล้วกันสกอร์เราสิบเจ็ดตายหนึ่งนะครับผม โอ้คนใน squad เรามันยิงโหดจังอะสามสามตายหกเลยครับ เฮ้ย <laughs> ใช่ปะเนี่ย ยังไงกันแน่เพื่อน เฮ้ย ไม่สแปมมั่วไปก่อน <laughs> มั่วไปก่อน เข้าเลย สโมกว่ามองอะไรไม่เห็นเลย บางทีอินฟราเรดมันก็บังเรานะ reload นอนเลยดีกว่า นอนรอคนเข้ามา เราเหมือนจะเสียจุด B ไปซะแล้วล่ะพวก ยังไงเนี่ย ผมพยายามตรึงพื้นที่จุดนี้ไว้ ใครผ่านมาคือยิงยับแน่นอน แต่เหมือนจะไม่มีใครผ่านมาเลย ปาอู้ไทเกอร์นี่ว่ะผมได้มุมเคาะแล้วว่ะผมเจอมุมเคาะของผมแล้ว มุมเคาะ โอ้ โหไอผมกำลังบรรจงเล็งอย่างเต็มที่ เรียกว่าพี่แกเห็นเราด้วยว่ะ ไม่รอดเลยครับผมไม่มีหมอเลยตรงจุดนั้น ไปเถอะ เราจะเข้าไทเกอร์นี่ไม่มีใครทำอะไรมันได้มี เอ็ม จี ยิงผมอีกแล้วเหรอ ตำแหน่งมันเมื่อกี้นี้ทางไหนวะ ไอ้ไทเกอร์นี่ใกล้พังเลยครับ เจ้าปืนกลเมื่อกี้โอ้ยเจอแล้วนั่นนั่น Assist kill ว่ะโอ้ มันไกลไปหน่อยครับเคาะไม่แรงพอ เฮ้ยมีคนยืนยืน assist อีกแล้ว แหมยืนตั้งงานเลยนะพี่ พี่จะลอยเหรอ เข้า B เลยปะล่ะ ผมแทง B เลยแล้วกันนะ B เหมือนจะมีการปะทะกันข้างหน้านะครับ รู้จักแผนที่มีการตายกาบาดเยอะมากเลยคุณผู้ชม เราจะเสีย C ด้วยเหรอ จริงปะเนี่ย Squad request B แล้ว เข้าดิ ผมปืนนี้มันเข้าไปเปิดไม่ได้หรอก นั่นเหรอ การเคลื่อนไหวแวบๆนะครับ smoke มาซะงั้นเอ้ยโอ้โหหลังเข้า <laughs> สับปืนไม่ทัน เร็วจังหวะชุลมุนวุ่นวายเลยอะงั้นอะ ขอบคุณมากครับหมอ จุด B เราคนน้อยแล้วถอยดีกว่าวะผมคนหนึ่งอะถอยละ คนอื่นไม่รู้เป็นไงเดี๋ยวผมถอยละ เราต้องไปเข้า C อะ เท่าชัวร์ เอ้ยศูนย์หมดว่ะ ยังไม่ตายเลย spot เจออยู่ หายไปแล้ว อ๋อ assist kill เรียบร้อยเลยครับนั่นนั่นนั่น แตก จุดนี้ก็ได้นะเน้นไกลๆเอาไว้ คืออย่างที่เห็นกันครับปืนนี้มันมันต้องเล็งยิงอย่างเดียวเลยนะถ้าจะเอาจังหวะแบบมั่นคงอ่ะหรือว่าแบบคิวแน่นอนอ่ะ hip fire นี่คือหมดสิทธิ์เลยครับเราไม่ได้แต่งมาทางสายนั้น การเคลื่อนไหวครับ ระยะใกล้นี่คือเราแพ้แง่แง่ ต้องกลางกับไกลเท่านั้น มามามา ไม่ <laughs> ตายวะ โคตรอึด ใครผ่านมาใครผ่านไปผ่านมารอเลย เราได้พื้นที่ C กับ B แล้ว เยี่ยมครับการเคลื่อนไหว ตาย damage เจ็ดแปดนะเต็มที่ enemy hit ขวาขวาเพื่อนขวาโอ้แตกกลางสะพานเลยพวก มี เอ็ม จี อีกแล้วเหรอ ใครนอนยิงอีกอะ ผมไม่เจอการเคลื่อนไหวอะไรเลยนะ อุ้ยนั่นไงเจอแล้วแหละ อ๋อมันกลมกลืนแท้ล่ะ ขอบคุณมากช่วยทันปะวะทันอยู่รีบไปเถอะ เหมือนจะมีคนมานะเอาจริง นี่ อุ้ยโอเคขอบคุณมากลูกซองช่วยชีวิตไว้เลยนะเนี่ย เฮ้ยข้างหน้า แตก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  หมดยังหมดยัง ไม่โอเค ไม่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 โอเคเลยตรงนี้ <laughs> ไม่ดีเลย เฮ้ยเฮ้ย ไป เคาะรัวๆ หลังเข้าแล้วโดนเคาะ ระวังนะเพื่อนนั่นไงโอ้เห็นปุ๊บตายปั๊บเลย มีหมอแถวนี้ไหมเนี่ย มีหมออยู่ใกล้หมอหมอแตกแล้วเหมือนกันเออข้าศึกมันเริ่มถาโถมแล้วว่ะ อันตรายหน่อยนะมันจะเดือดๆหน่อยครับตรงจุดนั้นน่ะ จุด ซี เริ่มมีการแย่งยื้อแล้ว แต่ผมจะไม่อยู่แล้วผมไปดีกว่า spot ให้เพื่อนบ้าง ขึ้นไป แถวนี้ผมเจอเอ้ย spot เจอทางขวาครับ เนี่ยในแผนที่แดงๆโคตรใกล้เลย จุดนี้ปะ ไม่ใช่แล้วอ๋อตายแล้วมั้งเนี่ยศพมันแน่ๆเลย เยอรมันจะเป็นฝ่ายแพ้สงครามได้ไม่ช้านะครับคุณผู้ชม อ้อมมาคนเดียวคนเดียวก็เฟี้ยวได้ ฮึบ การเคลื่อนไหว เออนอนยิงอยู่นะเว้ย ข้างบนข้างบนข้างบน โอ้โหไม่ทันว่ามาสองเลย <laughs> แหมไอ้ตรงนี้เนี่ยถ้ามีบังเกอร์ดีๆหน่อยนี่แบบจะอยู่ได้ยาวๆเลยเนี่ย จุดฟรียิงข้าศึกแบบลอยๆถ้าเมื่อกี้ไอ้นั่นมันมีเพื่อนช่วยนะผมว่าผมก็น่าจะแบบ นอนสบาย ข้างหน้า แตก ฝ่ายเรา หรือฝ่ายเขาเนี่ยลงขีปนาวุธแล้วล่ะครับผม โอ้เย่เอาฝ่ายเราสกอร์เราด้วยได้แค่ได้แค่คนเดียวนี่คืออะไรเนี่ย โนเวเอ้ย สองตัวติดๆเลยครับ จังหวะมันมาจังหวะมันได้ ก็คิวต่อเนื่อง โอ้ย <laughs> โอ้โห ว่าอยู่เสียงอะไร มานี่แล้วเหรอ ผมมั่นใจเลยว่าที่หนึ่งฝ่ายเราอะแฮกเกอร์แน่นอนครับเนี่ยสกอร์เราด้วยประเด็น ผมมั่นใจเลยนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับชัวร์ ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ อุ้ย เมื่อกี้เหมือนมีข้าศึกวิ่งผ่านไปด้วยนะครับ อ๋อแต่สิบสี่แต้มแล้วเอาตายเป็นตายช่างมัน ใครโดดมาวะ ศูนย์หมด ศูนย์หมด เพื่อนแตกเหรอ เกมจบแล้วล่ะเพื่อน ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โอเคเกมจบก่อนครับผม <laughs> ผมมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าที่หนึ่งเราโปร แน่นอนนะฮะ สองร้อยเก้าสิบต่อศูนย์ว่ะเกมนี้ อ่าแล้วเราก็เป็น best squad ด้วยครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอผู้หญิงตัวขวามือสุดนะครับคุณผู้ชมฮะ รู้สึกไม่ค่อยภูมิใจกับชัยชนะครั้งนี้เท่าไหร่นักนะฮะโอเคเราดูสกอร์เราแล้วกันนะครับก็ทำใจเหอะเกมนี้มันมีอยู่แล้วครับยังไงก็มี สกอร์เราค่าสามสิบตายห้านะครับผมเกมนี้ โอเคครับเอาล่ะคุณผู้ชมครับนี่แหละครับคือปืนอินฟราเรดนะฮะก็เป็นปืนที่ไม่ธรรมดาอีกกระบอกหนึ่งเลยนะครับแม้ว่าขนาด scope มันอาจจะบังลกหูลกตาไปหน่อยแต่ก็ประสิทธิภาพมันเนี่ยร้ายแรงเหมือนกันนะครับยิงตั้งขาตั้งนอนยิงนะบอกเลยไร้เทียมทานครับเป้าอย่างนิ่งแทบไม่ส่ายเลยฮะโอเคครับก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับถ้าชอบในเกม Battlefield ห้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเกม Battlefield ห้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายไปนะฮะ